สบายดีป่าลุง พบช่องน้องมอสคือเก่าลุง มื้อนี้ตอนเช้าๆ ป่าลุงเอ้ย โอ้ เจ้าคือสิเก่งแท้
สากมาเนี่ย สาก สาก สาก
<coughs> เป็นหวัดเป็นไอป่าลุงเอ้ย น้องมอส น้องเยี่ยม น้องบี้ โอ้ เป็นเบิดเลย แม่น้องมอสกำลังสิหมกข้าวป้อม หมกกะปอมบ่ผิด
หมกกะปอมป่าลุง
หมกกิ้งก่าป่าลุงเอ้ย
อันนี้ตำมัน
หมกกะปอมก่าป่าลุง
เทียมหัวหอม
กำลังตำข้าวเทียม ตัวนี้สิเป็นนึ่งแม่นหยังวะ ห่อข้าวต้มลุงเอ้ย แม่น้องมอสห่อให้แสบน้อย แสบน้อยกินห่อข้าวต้ม
กินข้าวต้ม
มันสุกก่อนจั่งกิน
แซ่บแซ่บแซ่บ
ห่อแล้วแล้ว มันเดือดทันละสุก
ยังเลย
บ่วง บ่วง
บ่วงยี่แก้ว
หุ่นนะ
มันใจนี่
เพิ่นหายไปลุง ใส่ได้อยากหาย
สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุงแล้ว
นี่หมากขาม
เออ อย่าบังป่าลุงติ
นี่อยากว่าอยู่หมากขาม
พุ่นนะ
เหยียบต้อง
อย่าเหยียบต้อง เอาลงมาแหละ <laughs> ถือกันมันขาด ผักเรียบร้อยป่าลุงเอ้ย เอาขึ้นหน่อยแท้
สามตัว
สามตัว รวมกันสามตัว พุ่นน่ะน้องเยี่ยมนะป่าลุง ป้าตัว ทาแป้งแต่งตัวสิหยังก็ลืมเลย สิปอกงิ้ว ป้าตัว น้องเยี่ยมทาแป้งแต่งตัวสิปอกงิ้วป่าลุงเอ้ย ออกรูปปอกงิ้ว
มื้อนี้นั่งพัฒนาตัวเองเลยป่าลุง
นั่งพัฒนาบ่มื้อนี้
ได้ผัวแล้วแหละ เคยอยู่แหละ
ว่าสินวัดพังมื้อเช้านี้เรื่องผู้บ่าวมื้อนี้นะ น้องเยี่ยมนะ
ตายแล้ว เผากัน
คลิปนี้พาน้องเยี่ยมป่าลุงเอ้ย ตื่นเช้ามาผู้บ่าวเวียงกอก ผู้บ่าวเวียงจันทน์ ว้าว น้องวัดพังนะ เออ
บ่ได้ไกลแท้บาด
ไปตาสินั่งรถเต้นน่ะ ดากด้าน
แม่น
เพื่อสิฮอดบ้านนี่ก็ บ้านผู้บ่าวน้องเยี่ยมบ่
เวียงจันทน์ก็แห้งแล้ว แม่นั่งรถฮอดเขาโรงพยาบาลอยู่ ใส่มะขาม
ใส่ใบมะขาม บ่ได้ใส่ใบหยังก็
กี้ใบละหมอดน้องมดไปหาบ่เห็น
รอตั้งแต่อันนั้นพุ้น ปกตินะใบตองได้ แต่เฮิงแล้วใบตองนะ ย่างหาใบละหมอนบ่เห็นจักเทื่อมาเฮา
ทอดเหรอมาเพิ่ม
เดี๋ยวนี่
เห็นยากก็ไปในป่าแล้วก็เห็นแหละ
ป่า มันบ่เห็นติ อุ้ย แสบเผ็ดอะไรนั่นน่ะ กระเทยน้อยเอ้ย กำลังใส่ผงนัวปะลุง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย เป็นอะไรก็แม่เดี๋ยวนี้
เป็นวัด
นั่งพิงแดดก่อนมาลงให้หนาวลม
เอ้ย
พุ่นนะ เฮ็ดนั่นนั่นนั่นฮะ
แซ่บ
บ่แซ่บ บ่อิหลีเป็นคืน
อืม
เป็นซี่หน้าอีกโอ้ย ใส่ประเดกมันเห็นปะลุง
เป็นจักแว่นบ่มีเหรอ
<coughs> โอ้ยเป็นหวัด ว่าจะออกหน้าปะลุงไง
ออกไปยังไง
ออกไปเบิ่งแหละหากบ่ได้ออกปะลุงเบิ่ง ว่าจะออกอยู่วันนี่ โอ้มีไข่พ่อแม่นะ
อืม
โอ้ยไข่กระแนนมันก็มักเอาเลย ของมักเอาแล้วขนาด
ไปกินไปนี่
ไข่กระป๋อง มันจะออกมาให้เบิ่งเบิ่งเบิ่งเทียมเบิ่งถอยแล้วเนาะ
บ่มีไฟตู่ใส่ไฟตู่ก็ได้ หวานยังได้ก็บ่เคยออกตู่
อืม ได้มกหนึ่งเอาผัดเอามาบักลายใบอย่างไร สี่หาใบว่าสัน สีกับหาหอยคอยเอาเก้าเลยเจ้า <laughs>
ใส่กระเทียม
ใส่กระเทียมบ่
ใส่หัวหอม ใส่พริก
พริกดิบ
อืม
จะเห็นยังนั่นฮะ
แซ่บแซ่บ แซ่บ อันนั้นป้ายคอยดิ
เบิ่งแหน่ปะลุงจะเป็นกระเทยเลยบ่ทันไรใหญ่ท่านใดเป็นกระเทยเลย
เอาไว้ กดน้ำปลาให้คอยนะ นี่ไว้
ให้แม่ใส่แน่
เออ เห็ดแน่นอนเห็ดกระเทยโอ้ยกระเทยไปเห็ดแน่นั่น
เออ <laughs> พอน้ำมันต์น่ะจะไปใช้ซ้ำขึ้นมากะ
งาน
เฮ็ดงาน
ปั่นแคมเธอหน้าให้เขา
อ๋อ พอน้ำมันไป ปั่นข้างหน้าให้เขาไปลุงเลย เจ้าเขาให้ว่าเท่าใด
ใช่ไหม
เสพหน่อยนะปะลุงโอ้ยพูด
โอ้ยยาผมมันโผล่ตาแสง
พู <coughs> พูดนะลิ้นแอวอีกพูดนะ โอ้ย ลิ้นแอวคนที่บ้ายังลิ้นแอว พูดนะ ลิ้นแอวเดี๋ยวปะลุงไอ้เสียหน่อยเนี่ยโอ้ยจิมาเป็นกระเทยหน่อยแท้ เจ้าเป็นกระเทยไปจักแม่ใหญ่มากนี่
นั่นแหละ
เจ้าเป็นเกย์เดี๋ยวโอ้ย เจ็บหน่อยเป็นเกย์ <laughs> เป็นผู้ชาย
ไปพี่ยาผมนะ เอาไปใช้แล้ว
เนาะไปเอายางผมเบื่อมาบัดนี้ อ่ะแล้วเพิ่นสิใส่จังได๋บัดนี้ เออ
เกี่ยวอ่ะ
แก้ออกอย่าแก้บ่แก้บ่แก้
นี่
หนาวมันหนาว
นี่
เออมันหนาวนั่นโอ้ย
นี่
ต้องบ่หนาวบ่
นี่
โอ้ มึงแน่บรมความแสงพะนะ
แซ่บเห็ดแน่นะ
ใส่ไหม ใส่ไหมแล้ว
ใส่
พอดีได้มุกหนึ่งพอดีปะลุงไง มุกปักใหญ่เลย มุกช้างครอบครัวอยู่บ่ <laughs> ไม่ต้องเหลือ ปุ่น โอ้ยแสบแสบเอ้ย
โอ้แก่เสือยังจะบ่หนาวติ
มันเยอะ
มันเยอะก็จะ
มันยืดนี่สิเป็นหยังน้องบี้ว่าตีว่ามันยืดนี่โอ้ยแสบ โอ้ <coughs> โอ้ย
ค่อยอาบ
น้องว่าเอาน้ำให้แม่อยู่
น้ำบ่
เอากล้องให้
อ่ะ
เอากล้อง โอ้ยแสบเอ้ยแสบ
เต้นอีนะเต้นเต้นให้ปลาลุงมึงอยู่
เต้นป้ากระโต
เต้นเต้นปลากระโตใจเสือเต้นมันอย่างคือ คุณนะโอ้ยให้ไก่มันไปไข่ เสพหน่อยไหลเรียบร้อย
โอ้ย โอ้
จะลุกยังลงนะฮะ เสียหน่อยเอ้ย แต่จะจงไว้ให้แม่ก่อนเดียวนะ บ่แพงแม่บ่ กระตุกมันไก่สิสุกแล้วไปดูไงน้ำผุดเบิดไปแล้วน้ำหนึ่งนี่เลยอีกน้ำหนึ่ง
บอกกับ
ต้องน้ำซุปอะ
มากับ มุก
เอาไปถีบ
มึงกัดนะ
เออค่ะไข่แล้วบัด
สิถาข้างใส่ไพ่บัดนี้พุ่นนะน้องเยี่ยนลงไปเลย ใส่งิ้วนะอ๋อ แต่งตัวแล้วน้องเยี่ยนสิไปปอกงิ้วลุงไอ้บ้านนี้ มาโต เออเจ้าเสือเร็วเสือ เสือลงไปปอกงิ้วเสือเอื้อย
แซ่บไม่ได้เสือว่ายุ่ง
นี่นางสิปอกงิ้วไปเลย เดี๋ยวน้องมอสก็สิปอกซอยก่อนคันจะได้ซอยไปเลย
เออ
เดี๋ยวก็จะไปโหลดคลิปห่อนี้น้องมอสสิขอลาไปคลิปแบบปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องมอสในเด้อปะลุง แต่ว่าคลิปหน้าปะลุงสบายดีพูดนะนางเพิ่นเจ็ดยังบัดนี้ ปอกงิ้ว วันนี่บ่สบายมื้อนี่สบายปอกงิ้วปะลุงเอ้ย ไปแล้วปะลุงสบายดี